ลงเจอเลย สองห้าห้าลง นั่นน่ะ
LightKira Channel
หน้ากูเก็บปืนอยู่
เขาก็ต้องวิ่งหนีมากับพี่นะ
รับซ้ายมือ
เออโอ้โห ซ้ายขวาขวา
โอ้โห
ดาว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 
กูไม่ได้ฟังข้างหลัง
หลังด้วยข้างในด้วยข้างในด้วย
คนละมุม
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวนะก่อนพี่จะ
เป็นที่
smoke ไว้พี่ smoke ไว้อยู่ใน smoke ไว้ใน smoke ไว้
อ๋อโอเคโอเคสมองนะ <laughs> จุ๋ม อุ้ย ทำเลยนะอุ้ย
โอ้ยมีสโมกด้วยว่ะ เรื่อง
ไป
สวยพี่
เพาะกันอยู่เนี่ย
ปืนใหม่อะปืนใหม่มั้ยปืนใหม่
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ทางหินบน
เติมยาพี่ กูแทงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเห็นพวกเราด้วย
น้องหนึ่ง
กูน้อยกูติดตายสัตว์เอ้ย
เอ้า
ติดหินผมตายลง
เจ็บหนักเจ็บหนักพี่หนึ่ง
มันบนกันอยู่
<laughs> ว่าต้องเหี้ย
เหลือไหม
โอ้
โดนไปหนึ่ง
อ๋อลิงรู้ละ
ข้างล่างเลยข้างล่างเราเลย
ถ้าถือบินกลลูก
ค่ะ
ข้างหลังเราเพียบเลยนะเว้ย
ใช่
ข้างหลังในวงแล้วเนี่ยตีหนึ่งในหน้ากูเนี่ย
วิ่งกลับวิ่งกลับไปในวงมันมันใหญ่
บ้านใหญ่บ้านข้างๆบ้านในตรงเนี้ยมุมเนี่ยอะไรนะ
เออบ้านที่มุมเซอรี่อ่ะพอลี่อ่ะ เดี๋ยวลง
อยู่ไหนลุง
น่าจะขวาลงอ่ะข้างล่าง
ข้างหลัง
หลังจะมานะ
ซ้ายล่างซ้ายล่างตรงหินตรงหินตรงหินพี่
ตายแพทอีก
ปาระเบิดซ้ำอันนี้ปาระเบิดซ้ำ พี่ถอยนะพี่ถอยขึ้นบนนะ
ใช่
เอ็ม เค ถือ เอ็ม เค อยู่
ยิงได้ปะ
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้ามา
เจ็บ
ข้างบนเหรอ
ตัวถอยก่อน
กระโดด
โอ้โหเฮ้ยมีคนชิด
ขวาขวาต่ำ
กี่รอบแล้วเนี่ย
ขวาต่ำวิ่งอยู่
โอ้ลุง
ตรงผมเลยตรงผมเลย
ขวาต่ำ ขวาต่ำในวง
ตรงผมตายพี่
บนขึ้นบนแล้วลุง
ขวาต่ำมีแพทวิ่งเข้ามาในวงแล้วซ้ายมือแพทอ่ะ วิ่งตามแพทอยู่ไม่ใช่หญ้าซ้ายมือเมื่อกี้มีตัวหนึ่งทางหินซ้ายมือแพทอีกเออ
ยาใช่ไหม เนี่ยนะ
วิ่งตามลงเลยได้สองคนแล้วเหลือน้อยแล้ว
มารอมารอในรอในวง
ปั๊มยาเสร็จแล้ววิ่งนะ
หน้าพี่
เออ
ถ้าต้องช่วยแล้วหน้า มีคนมีคนช่วยอยู่มีคนช่วยข้างหลังเลย
นัดเดียวนัดเดียว
ก้อนหินนะลุง
รอพลิกซ้ายเลยแพทออกซ้ายแพทอะ หินเนี่ย
ตาย
สวยหมด
สโมกสโมกจะมาต้องขึ้นขวาแพทต้องขึ้นขวา
ออกไกล ขวาไกลวิ่งออกขวาไกล
ครับพี่ตัวนี้อยู่ได้ตรงผมอยู่ได้อยู่ได้เลย
ขวามือลุง อืมอืม
หลบได้
เดี๋ยวแพทอยู่ใกล้ๆกับลุงไว้
ไปมาพี่หนึ่ง
เด้งรอเลยเด้งรอเลยสเปรย์หน้าตายนะช็อตเนี้ยวงบีมันขวา
โอ้อื้อหือ
ตรงวงว่าไปที่คานเข้ามาค่ะ
ยิงดาวทางเข้าวงไป
ชุมมองพี่
ทางไปหาลุงอ่ะ
ได้อยู่ได้
ตรงนี้เสี่ยงสไนด์มาก
ลงทันป่ะวะ ไม่ทันหรอไม่ทันไม่ทันไม่ทันพอที่ต้องคานเข้าไปอีก
ทันอยู่ทัน ข้ามอีกข้ามอีก
ทันปะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไปเลยเข้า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 เลย
ไป
โทษทีโทษทีน่าใจน้องคานมาก่อน
อืมนี่โหดเลยสองตี้ลงไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไป มันช้ากันอยู่สองตี้ โซนซ้ายลงเนี่ยเออเนี่ยข้างล่างอะลงเจอเลย
เราต้องตัด
สองห้าห้าลง นั่นน่ะ สวย
อยู่ข้างๆ
สองสองหนึ่ง สองสองหนึ่ง ดาวลง
ต้องตัดขวาออกพี่
เออใช่ตัดขวาออกก่อนซ้ายเหลือตัวเดียว โอ้ สวยลงน็อกสองอ่ะน่ะ
เหลือตัวเดียว
เหลือซ้ายตัวเดียว อ่ะเออเหลือตรงนั้นตัวเดียวตรง
ต้องเหลือ
โดนหมอกมันโดนหมอก
โอ้ยลง โอ้ยเย็ดเค
Nice bro.